สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆตำซั่ว พริกหยวกกัน ตำซั่วพริกหยวกกันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันนะคะเพื่อนๆไปดูวิธีทำ มีเครื่องปรุงอะไรบ้างเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรละค่ะมีกะปินะใครไม่ใส่ปลาร้าก็เอากะปินะ นี่เลยค่ะ Sorry พริกกระเทียม นะคะ หน่อไม้ ผักกาดดอง ถั่ว ไอ้ใช้ถั่วแขกนะคะแล้วก็พริกหยวกแล้วก็มะเขือเทศแล้วก็พริกกระเทียมแล้วก็มะนาวนะคะ นี่ ขนมจีนแล้วก็เอจะจับขนมจีนให้เพื่อนๆดูกันรอบหลังนะคะ ถั่วงอกที่เพาะเอง อาชะอมพริกหยวกแล้วก็มี อันนี้เอจะลองกินวันนี้เป็นวันแรกดู เห็นเขากินกันก็ไม่รู้ว่า แต่ว่าเคยกินเคยแบบว่าแตะๆอยู่มันหวานนะคะแต่ว่ายังไม่ได้ กินเป็นจริงๆจังๆเดี๋ยว มาดูวิธีตำกันนะคะเพื่อนๆนะ แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าวไม่แป๊บให้อุตส่าห์ไปกดแบบว่า ให้พัก มาค่ะเพื่อนๆพริกลงไปพริก9เม็ดนะคะ เอใส่พริก9เม็ดรอบที่แล้วเอใส่10กว่าเม็ดโหเผ็ด เผ็ดระเบิดระเบ้อเลยพริกเนี้ยก็เลยเข็ด <laughs> รอบนี้ก็เลยเข็ดใส่9เม็ดพอ <laughs> ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นกันเปล่า ค่ะแล้วก็ใส่ ถั่วแขกลงไปนะคะ <coughs> ใส่พริกกระเทียม แล้วก็ ใครชอบแหลกมากก็ตำแหลกไปเลยนะคะ เอกก็จะชอบ พอดีพอดี เสร็จแล้วก็ ไหนมีดนะคะ มีดประจำอาชีพ <laughs> เนี่ยค่ะ มะเขือเทศลงไป แล้วบีบมะนาวลงไป พอดีน้ำมะขามปี๊บเอกก็ใกล้จะหมดแล้ว เอกเก็บไว้แกงส้ม ยังไม่ได้แกง ก็ต้องรอจังหวะหิวก่อนนะคะ แกงส้มเนี่ย ชอบเปรี้ยวหวานมาก เปรี้ยวหวานน้อยตามใจเพื่อนๆเลยนะคะ มาใส่น้ำตาลกัน ใส่น้ำตาล 3ช้อนชา ใส่กะปิขาวนะคะเพื่อนๆ จะใส่กะปิขาวแทนปลาร้า ถ้าเพื่อนๆมีปลาร้าก็ใส่ปลาร้าไปเลย ไอ้จะใส่กะปิขาวแทนปลาร้า แล้วก็ ผงชูรส1ช้อนชา นะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ แล้วก็ชิมดูค่ะ ชิมดู ใส่น้ำปลา เราใส่พริกหยวกลงไปเลยค่ะ หั่นพริกหยวกลงไป ตำซั่วพริกหยวก หั่นไปเลย ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ อะไรเนี่ย หน่อไม้ดองกับผักกาดดองลงไป กาดดองนี้ เพื่อนๆอย่าไป ตอนแรกเพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่มะนาวเยอะนะ เพราะผักกาดดองเขา มีความเปรี้ยวอยู่แล้วไง เขาเลย เสร็จมาใส่กุ้งกัน กุ้งใส่ลงไป ชิมกันดูสิ อร่อย กุ้งอ่ะ กุ้งลงไปเลย ใส่กุ้งลงไปแล้วก็ใส่ขนมจีนลงไป ชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยก็ใส่น้อย นะคะเพื่อนๆ มันจะล้นครกแล้ว <laughs> มาเด้อ ตำซั่ว ตำซั่วพริกหยวก กุ้งสด มันแซ่บเด้อล่ะเพื่อนๆ ชิมละทีนี้ ใส่อะไรอีกไหม มะนาวนิดนึง แค่นั้นแหละ จริงๆแล้วมันต้องใส่น้ำตาลอีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เราใส่ ไปเยอะ อะไรเด้อตำซั่ว กุ้งสดตำซั่วพริกหยวกกุ้งสด เป็นแต่แซ่บ ได้ที่เลยค่ะเพื่อนๆ ได้ที่แล้วก็มาจัดเลย เห็นบ่ คักเนาะ มา เอาลงมาข้างล่างนิดนึง โอ้ย เอาดู <coughs> sorry เบิ่งกันเอาเด้อ อ่ะ ตำซั่วพริกหยวกกุ้งสด ไม่อร่อยงานนี้จะอร่อยงานไหนคะเพื่อนๆ ต้องดูฝั่งนี้นี่ เห็นเปล่า <laughs> ไปทานกันนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัวออลแลนด์แดนหรรษา by Pink เดี๋ยวเอ๋ขอตัวไปทานก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามตอนทานด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ